เชิญสิคะ เชิญร่วมกันสวมหมวก แสนสะดวก สบายด้วย ทั้งสวยหรู ปรุงใบหน้า ให้อารามงามน่าดู อีกเชิดชู อนามัยให้มั่นคง สมศักดิ์ศรี มีสง่าเป็นอารยักษ์ ควรที่จะ ชวนให้ชมสมประสงค์ ถึงไม่สวยหมวกจะช่วยเสริมสวดทรง งามระหง เลิศวิไลหญิงไทยเรา อย่ารีรอเลยเจ้าข้ามาช่วยกัน สมานฉันท์สร้างไทยให้เทียมเขา สวมหมวกเถิดจะสำรวยสวยไม่เบา สนองเขา ท่านผู้นำกล่าวคำชวน อย่ารีรอเลยเจ้าข้ามาช่วยกัน สมานฉันท์สร้างไทยให้เทียมเขา สวมหมวกเถิดจะสำรวยสวยไม่เบา สนองเขา ท่านผู้นำกล่าวคำชวน